ทุกคนเคยสงสัยหรือเปล่าคะว่าทำไมคนเก่งๆ คนฉลาดๆรอบตัวเรา ส่วนใหญ่เขาจะมีเพื่อนน้อยกว่าคนทั่วไป เจ้าตัวเขาเลือกที่จะคบเพื่อนยากหรือเปล่า หรือว่าไม่มีใครที่จะกล้าเข้าหาเขากันแน่ เชื่อว่าหลายคนคิดว่าชีวิตที่มีความสุข มันก็ต้องขึ้นอยู่กับคนรอบข้างสิ เราจะต้องมีเพื่อนเยอะแยะมากมาย เราถึงจะมีชีวิตที่มีความสุขและก็สนุกสนาน แล้วทำไมคนฉลาด คนที่เก่งๆ เขามีเพื่อนน้อยล่ะ แล้วถ้าเป็นแบบนี้ เขาจะมีชีวิตที่สนุกสนานหรือมีความสุขเหมือนกับคนอื่นหรือเปล่า ถ้าคุณคือคนที่เคยตั้งคำถาม ว่าแล้วชีวิตที่ดีนั้นมันเกิดจากอะไร มันใช่เกี่ยวกับเพื่อนไหม เกี่ยวกับครอบครัวไหม หรือมันเกี่ยวข้องกับอะไรกันแน่ เชื่อว่าถ้าคุณอยากรู้จักใครสักคนที่คุณคิดว่าเขาเป็นคนฉลาดเอามากๆ คุณก็คงจะรู้ดีว่าคนเหล่านี้บางคนมีเพื่อนไม่กี่คนจริงๆค่ะ แล้วทำไมเขาถึงเลือกที่จะคบเพื่อนน้อยๆล่ะ เขาจะมีความสุขจริงๆไหม อะไรที่ทำให้คนส่วนใหญ่มีความสุข เคยมีงานวิจัย เขาได้ตั้งคำถามเอาไว้ว่า หัวใจของการมีชีวิตที่ดีคืออะไร โดยนักวิจัยได้ทำการสำรวจคนจำนวน 15,000 คน ในช่วงอายุระหว่าง 18-28 ปี แล้วเขาพบว่าคนที่อยู่ในเขตชุมชนที่มีความหนาแน่นของประชากร จะระบุว่าพวกเขาไม่ค่อยพึงพอใจต่อคุณภาพชีวิตของตัวเองค่ะ นอกจากนี้พบว่ากลุ่มคนที่ได้มีโอกาสปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนสนิทบ่อยๆ จะระบุว่าพวกเขามีความสุขเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม คนฉลาดคือข้อยกเว้นจากงานวิจัยนี้ค่ะ ยังไงก็ตามมันก็คือข้อยกเว้น เพราะความสัมพันธ์ที่กล่าวมานี้กลับลดลงอย่างเห็นได้ชัดสำหรับคนที่มี IQ สูง โดยความหนาแน่นของประชากรได้ส่งผลกระทบต่อความฉลาดเป็นอย่างมาก และคนฉลาดมีความพึงพอใจต่ำ ยิ่งกว่าคนที่มี IQ ต่ำกว่าถึง 2 เท่า หมายความว่ายิ่งคุณฉลาด คุณยิ่งไม่ชอบเข้าสังคม คุณจะพึงพอใจกับการใช้ชีวิตของคุณ มีเพื่อนน้อยๆ ไม่ค่อยมีสังคมมากมาย และก็ไม่ค่อยจะพบเจอกับผู้อื่นบ่อยๆ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นล่ะ เพราะคนฉลาดเขาจะโฟกัสไปที่เป้าหมายระยะยาว คนที่เขามี IQ สูง เขามักจะไม่ใช้เวลาไปกับการเข้าสังคม นั่นเป็นเพราะคนฉลาดมักจะโฟกัสไปที่เป้าหมาย พวกเขาสนใจในแรงผลักดันที่จะสร้างในสิ่งที่เขาต้องการ ยกตัวอย่างเช่น เพื่อนที่คุณรู้จักได้เข้าไปศึกษาต่อในมหาวิทยาลัย หรือได้ทำธุรกิจอะไรบางอย่าง ในระหว่างที่พวกเขากำลังเดินตามความฝัน เขาก็จะได้พบปะกับผู้คน เมื่อโฟกัสไปที่การทำงานหรือว่าการสร้างฝันให้เป็นจริง คนที่ฉลาดกำลังจะบรรลุเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ อาจจะมองว่าการเข้าสังคมจะเป็นเรื่องรบกวนพวกเขา พวกเขาจะเสียสมาธิไปกับการที่ผู้คนจะบอกว่าทำธุรกิจนี้อยู่หรอ ระวังนะจะโดนหลอก เป็นไปไม่ได้หรอก มันไม่ประสบความสำเร็จหรอก เพราะฉะนั้นคนฉลาดจึงเลือกที่จะยังไม่เข้าสังคมในช่วงที่พวกเขากำลังสร้างตัวค่ะ ความจริงแล้วคนฉลาดก็ให้ความสำคัญกับการมีเพื่อนนะคะ แต่ว่าสังคมวงของเพื่อนของเขาจะเป็นคนที่เขาสามารถที่จะปรึกษา หรือว่าเป็นคน connection ที่มีความคิดหรือว่ามีแนวทางไปในทิศทางเดียวกัน ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่คบใครเลย เพราะว่าพวกเขาจะเน้นไปที่การใช้เวลาและใช้ชีวิตให้คุ้มค่ามากที่สุด ดังนั้นการแบ่งเวลาจึงเป็นเรื่องสำคัญ มันเลยทำให้เวลาในการเข้าสังคมของเขาอาจจะน้อยลง เวลาที่ใช้ในการสังสรรค์ก็จะน้อยลง และสิ่งต่างๆก็จะลดลงตามไปด้วย เพื่อนที่เคยชวนไปสังสรรค์ พอชวนบ่อยเข้า แล้วคนฉลาดเขาไม่ไปด้วย เพื่อนคนนั้นก็จะเลิกชวน แล้วก็ไปชวนคนอื่นในที่สุด ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจ ถ้าในช่วงหนึ่งคุณมีเพื่อนน้อยลง และคุณกำลังโฟกัสกับเป้าหมายหรือสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสามารถที่จะโฟกัส และทำให้ตัวคุณเองประสบความสำเร็จได้ หลังจากนั้นคุณจะยังกลับไปหาเพื่อนของคุณก็ยังไม่ถือว่าเป็นเรื่องที่เสียเวลา คุณสามารถที่จะมีเพื่อนหลังจากที่คุณสามารถสร้างตัวได้แล้วหลังจากนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่มีเพื่อนน้อย ไม่ได้หมายความว่าไม่มีใครคบ แต่เป็นเพราะพวกเขาเอาเวลาไปโฟกัสกับสิ่งที่จะทำให้ประสบความสำเร็จ คนฉลาดก็เลยมีเพื่อนน้อยกว่าที่คุณเห็นทั่วๆไปค่ะ ขอบคุณบทความจากวงในนะคะ ที่ครูเก๋ได้อ่านมาให้กับทุกๆคนได้ความรู้ในวันนี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ชื่นชอบและติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชันถ้าใครมีข้อคอมเมนต์อะไรสามารถพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ